โยมฟังเป็นยังไง อาตมาว่ามันพอสำเร็จได้แล้วนะ อันนี้ไม่ได้พูดพูดพูดใส่นะ ไม่ได้พูดใส่ ก็ฟังหลวงพ่อแสงเมื่อเช้านี่มันก็น่าสำเร็จตั้งแต่เช้านั่นแหละ ที่ฟัง จริงๆนะ จริงๆสมควรที่จะเข้าใจ อธิบาย เรื่องของกรรม หลวงพ่อรูปหนึ่งท่านพูดท่านเทศเทศแต่เรื่องศีลห้า อีกหลวงพ่อรูปหนึ่ง เรื่องชาตินี้กับชาติหน้าคนกับชาติมาเกิด เรื่องผีสางนางไม้ ท่านจะไม่ไปไหน เอาตรงนี้คนนั้นกลับมาเกิดนี่จำชาติได้จริงๆเดี๋ยวพาไปดูที่บ้านก็ได้ <laughs> โอ้ท่านไปทางนี้ อันนี้ก็ฟัง ฟังแล้วก็ สมควรที่จะเข้าใจ สมควรที่จะเห็นเห็นภาพ เรื่องของคำว่า ทำยังไงได้อย่างนั้น อย่างหลวงปู่ใหญ่ท่านพูดให้ฟังเมื่อคืนนี่แหละ นั่นก็น่าจะเข้าใจอยู่เนาะ มันน่าจะเข้าใจ ถ้าเข้าใจแล้วเราก็นำไปปฏิบัติ ไม่ต้องรอหลวงพ่ออีกแล้ว ไม่ต้องรอ อยากจะให้พ้นเวรพ้นกรรมอะไรต่างๆอยากรู้ธรรมเห็นธรรมแต่นี้ว่า พวกเรานี่อินทรีย์อ่อน อยู่ที่อยู่นี่เหมือนมันจะแข็งแรง พอกลับไปแล้วนู่นแหละ พอกลับไปที่บ้าน อยู่กับหลวงพ่อหลวงพี่ครูบาอาจารย์นะโอ้ มันเหมือนมันนั่งก็ได้เอาสวดมนต์ด้วยก็รู้สึกดี <laughs> ฟังเทศน์ก็พอเทศ พอกลับไปที่บ้านโอ้ยเหมือนเดิม <laughs> นี่แหละตรงนี้แหละเออที่ตรงนี้แหละ ก็ เอาง่ายๆไม่ต้องเปรียบเทียบไปไกลหรอก เอาต้นต้นที่ทำให้มีการปฏิบัติธรรมนี่แหละ <coughs> อย่างโยมตุ๊กนี่แหละ โอ้ย วันนั้นวันนี้มันรู้สึก ปฏิบัติภาวนามัน ไม่ค่อยไปไหนว่าอย่างนั้น ไม่ค่อยไปไหน เออเอาก็ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจไป วันใหม่หลวงพ่อโทรไปอีกทำอะไรอยู่เรียนภาษาจีน <laughs> เออนั่นนะมันก็เป็นอย่างนั้นนะ อืมเป็นอย่างนั้น จริงๆการปฏิบัตินี่โอ้ย เห็นไหมหลวงปู่ท่านเปรียบเทียบ ถ้าน้ำหยดนี่มันเป็นอย่างหนึ่ง น้ำหยด พอหยดปุ๊บนี่ มันจะละลายไปกับดินเลย ปึ๊ดไม่ไปไหนไม่ไปไหนหยดลงมาปุ๊บมันจะแห้งไปกับดิน นั่นเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าหยดถี่เข้าก็จะเห็นว่าโอ้ดินนี้มันชุ่มชื่นแล้วเพราะอะไรเพราะน้ำหยดบ่อยๆ มันเลยชุ่มชื่นได้ แต่ถ้าไหลล่ะพอไหลปุ๊บมันจะเป็นไปเลยทีนี้มันจะออกไปอย่างนั้นนั่นคือไหลไหลแปลว่า ความติดต่อของของความเพียร มันติดต่อมันติดต่ออย่างนี้เป็นต้น นะฉะนั้นก็ให้กำลังใจพวกเราก็เราคือคือฆราวาส ฆราวาสวิสัยนี่มัน หลายสิ่งหลายอย่าง ที่มันผูกมัดรัดตึง ทำให้จิตใจเราเศร้าหมองอะไรโอ้ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวแม่เดี๋ยวทรัพย์สมบัติเดี๋ยวหนี้สินเดี๋ยวกันทำมาหากินโน่นนั่นนี่ คนมีลูกก็คิดถึงลูกมีลูกชายก็คิดถึงลูกชาย หลายอย่าง ทั้งดีใจเสียใจอยู่ที่นั่นแหละ ทรัพย์สมบัติก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่ว่ามีแล้วเออสบายแล้วถามถามโยมแม่ดูแต่โยมแม่ดีหน่อยได้ปฏิบัติ ที่นี่นะ ยังเหลืออยู่โยมพ่อ เมื่อไหร่จะได้พูดกันอีกสักที <laughs> เอออ้าวจริงๆนะเออถ้าถ้าได้ถ้าได้เจอกันอีกทีนี่ต้องเทศทีนี้ต้องเทศตะกัน จริงๆด้วยมาต้องต้องเทศให้ฟังทีนี้นะ ตอนตอนผ่านมาก็ออมๆไว้ก่อน ครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งแล้วครั้งที่สี่ที่นี่ต้องต้องเทศให้ฟังแล้ว <laughs> เออเป็นไงก็เป็นกันแล้วทีนี้งั้นไม่ต้องมาบ้านไม่มาก็ไม่ต้องมาเลยก็จะว่าอย่างนั้นแหละเออ เออนะมันเป็นอย่างนั้นก็อยากให้รู้อยากให้เข้าใจไม่ใช่อะไรหรอก อยากให้เข้าใจเรื่องเรื่องศาสนาเรื่องที่พึ่งที่พึ่งจริงๆคือบุญจริงๆด้วย ทำให้อิ่มอกอิ่มใจอะไรเหมือนเหมือนมันโคสกะที่ผ่านมาผ่านมาก็นึกถึงนึกถึงถึงมานึกมานึกมานึกมาหาหลวงพ่อ ไม่รู้ว่าโยมจะนึกเป็นหรือเปล่าครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ เขาเรียกว่ากุศโลบายในการปฏิบัติภาวนา กุศโลบาย พระพุทธเจ้าก่อนที่ตรัสรู้อะไรเกิดขึ้นก่อน ท่านปฏิบัติท่านนั่งสมาธิจนเกิดญาณนะจะบอกให้ แต่ญาณอันนั้นท่านบอกว่าอตีตังสญาณโยม อตีตังสญาณญาณอย่างรู้อดีตท่านประมวลมาเลยโอ้ยเห็นอะไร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 อดีตของท่าน เกิดเป็นไอ้โน้นเกิดเป็นไอ้โน้นไอ้โน้นจนเกิดความสลดสังเวชใจ ตุตุปาตญาณเห็นเห็นจุติการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมันวุ่นวายวุ่นวาย คนทำดีก็ไปสู่ที่ดีโอ้ยคนทำชั่วลงนรกไปเป็นเปรตเป็นอะไรมันเห็นเห็นเห็นไปอย่างนั้นนั่นคือท่านเห็น สุดท้ายอะไรอาสวะขยายานพอมวลลงมาแล้วมันก็มามาลงที่การปล่อยวางดับอาสวะกิเลสตัณหานี่มันประมวลลงมานี่ เออเป็นอะไรก็โอ้ยก็อย่างนั้นแหละ เออมันไม่สุดมันไม่จบมันไม่อะไรต่างๆนานาเอออย่างนี้เป็นต้นอย่างหลวงพ่อเวลานั่งบางทีนั่ง นั่งไปมันปืดไปโอ้ เรื่องเราเกิดขึ้นที่โน่นที่นี่เราภาวนาที่โน่นที่นี่ก่อนจะมาถึงที่นี่เป็นยังไง อ่าก็จะได้ขึ้นเครื่องบินไปมาไปโน่นไปนี่ นั่งนั่งสมาธิในห้องแอร์นอนผ้าห่มเย็นสบาย เออ อย่ามาหลงกับไอ้นี่นะ แต่ก่อนตัวเองอยู่โน่นโน่นโน่นดีนะงูใหญ่ไม่กินแต่ที่โน่น <laughs> ดีนะช้างไม่เหยียบตายดีนะเสือไม่กินอยู่ที่โน่นที่โน่นบางทีเคยไปไปนั่งนั่งหลับอยู่ใต้ต้นไม้นั่งมันเหนื่อยพอตื่นขึ้นมาเอานั่นมันนั่งอยู่ขนาดนั่นน่ะนะขนาดตู้ลำโพงนั่น มันแยกเขี้ยว <laughs> โอ้ยทำไมเออมันมองเราแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เออมันมองเราแต่มันก็ผ่านไปแต่มันก็ผ่านไปเพราะว่าเราก็หลับตานิ่งๆเราก็เลยรู้ว่าโอ้นิ่งๆนี่มันก็คืออนุภาพอย่างหนึ่ง แต่ถ้าโยมเป็นยังไงว้าย <laughs> มันก็รู้ว่าจะสู้มันที่ละเดิมมันก็เอาทันทีแต่เราด้วยความนิ่งของเราพอเห็นปุ๊บเราก็หลับตาแป๊บจะไปไหนก็ตามมันจะทำอะไรก็แล้วแต่มัน เท่านั้นแหละ พอเราลืมตาขึ้นมันก็เดินหนีไปแล้วมันไปไหนไม่รู้เอออย่างนี้เป็นต้น เราเลยเห็นอานิสงส์ของคำว่านิ่งขนาดขนาดใจยังกลัวอยู่นะไม่ได้เป็นสมาธิ แต่ความนิ่งของร่างกายของเราได้ได้ฝึกนิ่งนี่เคยฝึกนิ่งๆอย่างนี้แหละ ทั้งที่ใจยังฟุ้งซ่านอยู่แต่เรานิ่งได้ เราข่มเราได้เราข่มเราได้อย่างนี้เป็นต้นบางทีตื่นขึ้นมาโอ้ยงูตัวย้อย โคตรอยู่ นะดีจิตเราก็เป็นกุศล ไม่ได้เป็นอกุศล โอ้เขามาดูแลเราเนาะเขามาหรือมันจะมากินก็แล้วแต่มันเรา เราก็คิดไปที่นั่นนะเราก็คิดไปแนะนำก็แล้วไปไล่มันนี้ไปอย่างนี้เป็นต้นช้างมาหาเป็นโขงเป็นโขงเป็นโขงเลยโอ้นี่ท่านเล่าเรื่องเรื่องเรื่องวัวที่มันไม่เหยียบเด็กน้อยโคสกะ ที่มันไม่เหยียบไอ้โคตัวใหญ่มันมาก่อนเลยเออมาก่อนเออมายืนคว่ำมาไว้ ยืนคว่ำมาไว้เด็กน้อยก็เลยยังอยู่นี่ไอ้ที่มาเล่าให้ฟังนี่ก็เหมือนกันไอ้ช้างตัวใหญ่มันมาก่อนเลย มันมาก่อนมามาดูหลวงพ่ออู้ ไอ้ตัวน้อยตัวเล็กมันมาเป็นโขงเลย มันซุกออกมันซุกออกไปเอออย่างนี้เป็นต้นโอ้นั่นอย่างนั้นก็มี สารพัดที่ได้เห็นโอ้ยมีอยู่ครั้งหนึ่ง เดิน หลงทาง เคยเล่าให้ฟังแล้วล่ะหลงทางแล้ว เขาถือปืนคาบินมา จะยิงจะอะไรต่างๆนั่นแหละ ก็รอดได้ด้วยธรรมกลกนั่นนะรอดได้ แต่ยังนะยังไม่รอดนะยังมีอีกอยู่แต่ไม่ได้เล่าต่อเออยังไม่รอดก็ไปเราก็เดินไป เดินไปกะเหรี่ยงมัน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 ให้ความ เห็นอยู่ว่า ถ้าเดินไปตามสันเขาไปเรื่อยๆนี่นะ มันจะขึ้นไปดอยสูงใหญ่เป็นดอยพระกูดเป็นเขตพม่าไปเลยมันเข้าเขตพม่า ทางโน้นมีมีเสือมีสิงโตมีหมีมีอะไรก็ว่าไปหมดแหละ เราก็ไม่ไม่รู้ มัน มันไม่ได้ลงตามที่มันมันว่า แล้วก็ไปตามสันดอยจึงไปไปไปก็หาที่ลงแต่มันไม่เห็นมันเรามันเดินเดยไป ไปก็ไปจริงๆด้วยโอ้มันก็คงจะเป็นหน้าเดือนนี้แหละฝนมันโปรยแล้ว อยู่ในป่ามันชื้นมันชื้น พอเข้าเขตเท่านั้นแหละนี่เข้าเขต มันเป็นทางที่เขาหยุดใช้ เขาส่งฝิ่นส่งอะไรกันเป็นทางม้าทางลอ ลอนะไม่ใช่ลานะลอเขาใช้ลอ ลอนี่มันมาจากไหน ไม่ใช่นั่งรอนะ ไม่ใช่ มาจากเอาม้านี่มามาผสมลา เอาม้านี่มาผสมลาเกิดมาเป็นลอ มันจะตัวใหญ่กว่าลาที่นี่นะ จมูกมันจะยาวๆทำไมจึงเอาตัวนี้มาใช้งานทำไมไม่เอาม้าทำไมไม่เอาลา ม้าก็จะไม่ทนลาก็จะไม่ทนแต่ลอทนกว่าสองอย่างนี้เขาว่าอย่างนั้นในการเดินภูเขา เออก็เลยมันเป็นทางทางเขาเดิน เออเขาก็ได้ขี่ด้วยขี่ใส่ตางฟินฟินเยอะแยะเลย ต่อต่อเขตนั่นแหละไทยทหารไทยเราต่อชะลออะไรก็เข้าไม่ถึงหรอกเพราะว่าเขาเรียกว่ามันเขตต่อแดนเขาพวกมูเซอร์แมวอีกก็ก็จะไปปลูกฝิ่นอยู่นู่นเลย นะเราก็หลงทางเข้าไปหลงเข้าไปหลงเข้าไปหลงเข้าไปที่นี่ ไปเจอที่หนึ่งโอ้ มันเย็นเย็นทำไมมันเย็นเย็นเอ้า นี่ทาก ทากมันกัดมาแล้วหนึ่งตัวสองตัวเอ้าเอ้าทั้งนี้ก็สองตัวสามตัว ก็เดินไปเดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้ายิ่งเยอะ กระโดดขึ้นขอนไม้ขอนไม้ที่มัน ขอนไม้ พอเดินขึ้นไปขอนพาดตัว มันเหมือนหนอนอยู่ใน อยู่ในในส้วม ตัว ตัวตัวไอ้ อะไรในในในห้องน้ำนะ ฮะหนอนเนาะ หนอน อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ ฟุบวับฟุบวับฟุบวับพี่โอ้ยตายแล้วจะไปไหนที่นี่ จะไปไหนจะไปไหน ตามถนนหนทางมันได้กลิ่นเรา ได้ยินเสียงเรา มันก็พากันยุบยับยุบยับยุบยับออกมาเลยนะมันยุบยับยุบยับออกมาเลย โอ้ต้องถอยแล้วทีนี้ไม่สู้แล้ว <laughs> ทีนี้เออไม่สู้นี่แหละมันเป็น อะไรในชีวิตที่พอพูดถึงแล้วมันขนลุก มันขนลุกเลย มันไม่มีที่ไป ต้องสะพายบาตรสะพายกดวิ่งกลับเลย วิ่งกลับเพราะนั้นยังติดมาสิบกว่าตัว โอ้สิบกว่าตัวมันเอาออกเอาออกโอ้ยเอาออกมันก็ติดมือ <laughs> ติดมือ เอาอยู่อย่างนี้แหละ โอ้ยกลัวมันเข้ามาข้างในนี่กลัวมันเข้ามานี่เข้ามา นี่ เอออันนี้คือชีวิต ทีนี้ก็ มีอยู่ที่หนึ่งอยู่นะนาน <coughs> แม้ว่ามันจะทุกข์ มันจะลำบากอะไรก็แล้วแต่เราเดินเข้าไป ที่นี่แปลกๆนะที่นี่มันมันเป็นแปลกๆเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยง หมู่บ้านกะเหรี่ยงถ้ำมีเยอะ สถานที่เก่าแก่ วัดวาอารามที่เก่า เก่าเก่าจนต้นไม้สองโอบสามโอบ แต่มีก้อนอิฐก้อนอะไร เยอะแยะเลย โอ้เราไปดูแล้วมันก็มันมันน่าจะ พอปฏิบัติภาวนา ก็ถามเขาว่าพอที่จะมาทำ กุฏิอะไรให้ไหม คนเฒ่าคนแก่อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีขึ้นไปก็พอสื่อสารกันได้พอสื่อสารกันได้ ตอนนั้นพูดพูดภาษาเขายังไม่เป็น ก็ให้เขาทำกุฏิเล็กๆไว้เล็กๆนะเล็กเล็กๆนะ ก็ก็อยู่ จากกุฏิเล็กๆนั่นแหละ ก็อยู่ไป เวลาว่างๆ ขึ้นไปเที่ยวตามภูเขาโอ้ยถ้ำถ้ำเยอะจริงๆที่นี่ เขาก็เคยเล่าให้ฟังว่า มีตุเจ้ามา มีตุเจ้า เคยมาเคยมาเคยมาอยู่นี่แหละมันนี่ก็มานี่ก็อยู่นี่ก็อยู่โอ้มันไล่กำลังใจ โอ้เรากำลังจะมาปฏิบัติภาวนาตาม ทางของพระอริยเจ้าที่ท่านเคยผ่านมาโอ้ใครเนาะจะเป็นหลวงปู่มั่นหรือเปล่าก็คิดเอาเองเนาะเออจะเป็นหลวงปู่มั่นหลวงปู่เต๋าหลวงปู่อะไรแล้วเราก็คิดไป เออมันก็น่าอยู่ ก็อยู่ไปอยู่มาก็ที่หนึ่งที่นี้ ได้อยู่นานที่นี่ อ่า เขาบอกว่าที่นี่นะเป็นวัดเก่าแก่ เด็กกะเหรี่ยงมันก็พาไปก็เข้าไปดูโอ้ เห็นเจดีย์ ถ้ำมัน มันมันยื่นออกมาแล้วเป็นหน้าผา ปก อันนั้นเอาไว้ที่ที่เนิน เจดีย์อยู่ในนั่น มีที่นั่งด้วยโอ้ ลมมันก็ไปปล่อย ฝนตกไม่ถึง ฝนตกไม่ถึงถ้าไม่ลมจริงๆ ข้างในก็ นี่แหละประมาณนี้ประมาณประมาณศาลาหลังนี้นะเดินจงกรมได้สบายสบาย โอ้อยู่ที่นั่น นานพอสมควรนี่อยู่ที่นั่นนานพอสมควรข้างล่างมีน้ำ น้ำไหลชั่ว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 แต่ว่าที่นี่พูดไปแล้วอย่าสนุกนะ ไม่ได้สนุกตรงนี้ เพราะจากที่ถ้ำนี้ไปบิณฑบาตสองกิโล สองกิโลนี่จะต้องผ่านตมผ่านเลนผ่าน อ่าโขดหิน นี่โขดหินถ้าฝนตกนี่โอ้ยเคยล้มหลายครั้ง เหนียวเหนียวดินเหนียว จากนั้นมาก็ลงมา พักทำเตียงทำแค่แถวแถวนั้น แถวแถวนั้นแหละ บางทีก็นู่นขึ้นไปบนสูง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 เลย มันอากาศดีทำไมต้องขึ้นสูงสูงอากาศมันดีลมมันดี ถ้าเราอยู่ถ้ำนั้นหุบนั้นดีอยู่ฝนไม่ตกใส่ แต่อากาศมัน มันอึบเข้าแล้วเหมือนอึบมันอบมันมันอยู่นั้นมันไม่ปลอดโปร่ง นั่งสมาธิไม่ปลอดโปร่งแต่ขึ้นไปข้างบนนั่นโอ้ ต้นไทรใหญ่มากมากเลย สิบกว่าคนโอบไม่มิด สิบคนนะยืนนี่นี่สิบคนโอบไม่มิดเลย โอ้ก็ให้เขาทำ กุฏิอยู่นั่นล่ะ อยู่ที่นั่นแปดปี ทั้งถ้ำทั้งกุฏิเล็ก ถามว่าลำบากไหมไม่ต้องพูดถึงแล้วทีนี้โอ้ย เวลาหนาวผ้าห่มไม่มีห่มนะ ไม่มีห่ม เวลาฝนตกเปียกไหมเกียบจะเปียกเพราะว่ามันกุฏิเล็กนิดเดียว แล้วมันก็เป็นใบตองด้วยเขามุงเขาก็มุงอย่างนี้ไม่ได้ชันอย่างนี้เลย แค่ใบตองนะแค่ใบตองใบตองที่เขาทำกันนี่แหละใบตอง ก็ มีชานนั่งเล่นไหมไม่มี ก็อยู่ อาหารข้าวปลาอาหารโอ้ย ไม่ต้องพูดถึงแล้วที่นี่บางทีบิณฑบาตไปน้ำตาไหล เพราะอะไร ถ้าบ้านไหนเขามีข้าวโพด แขวนไว้ใต้ถุนเยอะๆหลังคาไหนรู้เลย หลังคานี้ ข้าวไม่พอกิน ไม่พอขวบปีเขาทำยังไง เขาจะแกะข้าวโพดออกมาครึ่งต่อครึ่งกับข้าว แล้วหุง อ่านั่นแหละถ้าเห็นใส่แปลว่านี่บ้านหลังนี้ข้าวไม่พอกิน ไม่พอขวบปี บางครั้ง เขาถือมานี่ ไม่มีข้าว มีแต่ข้าวโพด แต่ก็ยังอุตส่าห์มาใส่บาตรอยู่ โอ้กระจาตุ เมื่อชะอีอบุเคซ่าเนาะ ตุวันนี้ไม่มีข้าวนะกินแต่ข้าวโพดก็ว่าโอ้ยตาย <laughs> เรามาเบียดเบียนเขาหรือเปล่าเนาะโอ้อยู่อย่างนั้นแหละแต่ก็ใส่แต่ก็ใส่ อาหารมีนิดเดียวแต่ละวันอาหารมีนิดเดียวแต่แต่แต่อิ่มดีอยู่เพราะว่าข้าวนี่ข้าวตำข้าวตำมันมันมัน ฉัน เอาอิ่มไว้ก่อน <laughs> ว่าอย่างนั้นนะยังไง คำว่าอร่อยอย่าไปพูดถึงเอาอิ่มไว้ก่อนเลย อย่างนี้เป็นต้น บางวันหนาวเหน็บ บางวันเปียกเปียกทั้งผ้าจีวรทั้งอะไรมันเปียกเพราะอากาศมันชื้นตกบางทีเจ็ดวันเจ็ดคืน ถามว่าทุกข์ไหมโอ้ยทุกข์ทุกข์อยู่ แต่ใจนี้ ใจนี้มันสู้ใจนี้มันสู้ ให้มันทุกข์ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะปฏิบัติเราจะภาวนา ให้มันถึงที่สุดให้มันถึงที่สุดแบบไหนก็แล้วแต่แหละเพราะเราสมัครใจมาแล้วนี่ไม่ได้หาสุขนะเนี่ยไม่ได้หา แต่เพื่อสุขข้างหน้านั่นแหละสุขคืออะไรสุขเพื่อจะลดละเลิกกิเลสตัณหาราคะมานะทิฏฐิและตัวนี้แหละที่มันผูกมันมัดเรา ลงมาเห็นเขาขังม้าเกิดปัญญาแล้วเรา อุ้ยม้าตัวนี้ขนาดมันวิ่งเร็วไปเร็วแต่ถูกขังอู้ เราถ้ากิเลสขังเรานี่จะเป็นยังไง ควายตัวใหญ่ๆเขาสนเขา เขาผูกมันไว้ โอ้ยตายแล้วไปไหนก็ไม่ได้ หมูถูกขังไก่ถูกขัง ช้างบางทีเขามาบังคับเข้ามา ทำงานอยู่ที่นั่นก็โอ้ยตัวใหญ่ๆถูกเข้ามัด เราก็เหมือนกันนะ ถ้า ไม่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ กิเลสตัณหาราคะมันกุ้มลุมจิตใจของเราถ้าไม่ถอดไม่ถอนออกมันก็จะเป็นอย่างนี้นี่เป็นอย่างสัตว์พวกนี้แหละ เห็นเขาทุกข์เห็นอะไรนี่มันยิ่งมีความเพียร นั้นคือกุศโลบายที่จะให้พวกเราได้ได้คิดล่ะ นะเอาไปคิดถ้าคิดแล้วมันจะมุมานะไปข้างหน้า นี่นี่เราทุกข์มาแล้ว เห็นไหมคนที่โรงพยาบาล นอนแอ่งแม่งอยู่ไปไหนไม่ได้ เราบุญเยอะไหม มันจะรู้เลยว่าโอ้ยนี่เราบุญเยอะเห็นเห็นเห็นบุญเราแล้ว อยู่ในสลัมเป็นยังไงคน เคยเห็นแล้วอะไรจะกินก็ไม่มีอยู่ตามคลองน้ำนั่นนะดูเป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ยทำการทำงานหาเก็บขยะไปเลยแต่เราไม่เลยนั่งสมาธิในห้องแอร์สวดมนต์ในห้องแอร์เวียวขนาดไหน <laughs> กลับไปเรามีที่นอนสบายเลยอย่างนี้เป็นต้น อ่า ก็เรามีอานิสงส์เรามีบุญเก่า ถ้าเราทำต่อแล้วมันจะขนาดไหนต้องคิดอย่างนี้นะคุณโยมทุกคนนะ พยายามให้กำลังใจตัวเองทุกคนทุกคนฮะเอาแค่นี้เนาะ